สวัสดีครับเรามาต่อกันเลยนะฮะสำหรับตอนที่2ของ Hitman Code รหัส 47 ตำนานรหัส 47 <laughs> กับที่เดิมกับฮ่องกงฮ่องคอง บ้านเราเรียกว่าฮ่องกงแปลกนะ ไม่แปลกหรอกช่างเถอะ เป้าหมายก็คือการสังหารบลูโลตัสนะฮะ คือว่าง่ายคนที่ใส่ชุดสีน้ำเงินทั้งหมดต้องถูกฆ่าทั้งหมด แต่เราจะฆ่าไงก็เรื่องของคุณนะครับ นี่คือเป้าหมายหลักนะฮะพวกแต่งชุดนี้หน้าตาอย่างนี้หรือเปล่าวะ อ๋อตัวหัวหน้า แล้วก็ลูกน้องหน้าตาอย่างนี้นะชุดนี้จำไว้ <laughs> ตบหน้าลูกน้องเดินหนีมา แปลเลยนะผมแปลไม่เป็น Let's go โอเค นี่ไงล่ะพวกสีน้ำเงิน เรียบอุ้ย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 รถ <laughs> ดูรถเลี้ยวได้ไหมโคตรเหี้ยเลย พวกสีน้ำเงินตัวนี้มี4คน
Sorry, we're closed. Okay.
โอเค นี่คนขับรถชัวร์แล้วก็ คนนี้ไม่เกี่ยว ข้าคือผู้สีน้ำเงิน เป้าหมายเขาล้างไปแล้ว น่าจะฆ่านี่ได้มั้งเอาชุด แล้วก็ ระเบิดรถ เอาเชี่ยอะไรวะ ไม่ตั้งใจขอโทษ อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หัวกูถลอกแล้วหัวกูไปรูแล้ว กูไม่มีกระสุน ไป โอ้เวน น่าจะระเบิดรถได้จะไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มซื้อกระสุน ต้องได้แหละ โอเค ว่าได้ เรานี้แหละ พอรถมาปั๊บก็ ฆ่าไอ้ ขับรถแล้วก็แย่งชุดมาแล้วก็ไประเบิดรถ เอาระเบิดไปติดไม่ใช่ระเบิดรถยังไม่ระเบิด <laughs> ยืมมอง ไม่ได้สงสัยสักนิด แค่คนหัวรถยืมมองรถเฉยๆอยากได้แค่นั้นไม่มีอะไร สวัสดีครับ เอ้า เอ้าเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> มันตรงไปเองเหรอเอ้า โอเค เฮ้ยระเบิด ระเบิดดิเอ้า ไม่เชื่อ วนหยิบระเบิดก่อน อ๋อหยิบระเบิดก่อน โอเค เป็นสปอม <laughs> ยืนมองมึงทำอะไรวะ อ๋อปากก็ติด GPS เฉยๆ GPS ลืมติดครับ ไม่มีปัญหา มันก็ติดใหม่เอาใหม่ให้ของเก่ามันเจ๊งละโอเค อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ไประเบิดมันตรงนี้ไงตรงนี้ไง สี่ตัวเนี่ย พอมันขับผ่านปั๊บพอถึงตรงไอ้มุมมันก็ระเบิดได้เลย โอเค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  โอเคมาละพอจะเลี้ยวปั๊บ บึ้มก็ perfect เคลียร์ปะ เคลียร์นะ น่าจะ เคลียร์มันไม่รู้กูไปละ <laughs> เคลียร์ปะเคลียร์โอเค complete เสียค่าระเบิดไปอย่างเดียว สำเร็จ ภารกิจต่อไปฆ่า Red Dragon Negotiator เหมือนเดิม เหมือนตัวแรกที่เล่นในภารกิจแรก แล้วก็ซ่อน Body of the Red Dragon Negotiator อ๋อแล้วก็ซ่อนศพของไอ้ตัวแดงไอ้ชุดแดง แล้วก็ทำการสังหารChief Police Chief เนี่ยอะไรวะ ชิบหายแล้วไม่รู้ยศเว้น แล้วก็วาง Red Dragon ใช่ Restaurant โอเคแล้วก็หนี โอเค ค่ายคนนี้สินะ ตำรวจนายใหญ่อะ อายุ18 ปีโหจะเกษียณอยู่แล้ว2 ปี ถ่ายภาพ มึงไม่เห็นมึงถ่ายได้ไงวะเนี่ย ใครก็ดูไปถ่าย โอเค โหแมป มี Desert Eagle ให้ใช้ มีลูกซอง แล้วเนี่ยเรา Uzi ให้ใช้ เราสังหารจะ work กว่า ไปพก60 นัด ก็ไม่จะเป็น โอเค ไปพกกันแหละ60 นัด นี่จะเป็นร้านอาหารโอเค สวัสดีครับ คุยได้ปะคุยได้
Hello, sir. What can I do for you?
สวัสดีครับ ต้องการอะไร
I need to use the bathroom. Why, certainly, sir.
ต้องการที่จะใช้ห้องน้ำหน่อย
Let me just get the key.
ดีนะ ขอใช้ห้องน้ำนิดเดียวเลย ให้กุญแจเลยดีว่ะ ไม่มีอะไรนะ ไม่คืนกุญแจแล้ว ขอยืมก่อนโอ้ย เวียนเลย เราต้องไปค่ายชุดแดงก่อน ชุดแดงอะไรวะ ชุดแดง ชุดแดง ไม่ใช่ นี่ไง ชุดแดง เอ้า เข้าไม่ได้ เขต แล้วข้าจะซ่อนศพไว้ไหนวะ ไม่น่าได้ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ นี่ได้ คงไม่มีใครเห็นนะ ชี้เวน take close โอเค เอาไดดราก้อนมา แล้วก็ แดกมาด้วย แดกมาดิ อะไรวะ อะไรวะ คนเห็นเหรอ ที่ผ่านละ เวน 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 โอ้ย เวน เวน เชี่ย ที่ผ่าน เดี๋ยว เวนเลย เอาไม่แคนเซิล เวนเลยเริ่มใหม่ เอา พอทีนี้อ๋ออย่างนี้เลย
Weapon! Weapon! Watch out!
เอา เดี๋ยวอะไรวะ อะไร <laughs> วะ ไม่เข้าใจ <laughs> I don't understand. What am I gonna do? เอากุญแจ ไม่ เอาทีนี้ ฮัลโหล ฮัลโหลขอคุยด้วยหน่อยฮัลโหล เฮ้ย I need the key to your ไอ้นี่อ้าว เปิดไม่ได้มันล็อกเห็นไหม กุญแจมากุญแจมา fuck เอาไงดีวะเหี้ยมันโถ่เฮ้ย กุญแจมา ชิบหายเลยหายมาแล้ว ไปได้แม่งกับ เจ้าชุดมัน จะทำยังไงไม่จับได้วะ พอลากมาแม่งก็มีคนเห็นอีกอะไรไม่รู้ ว่าตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้ มันจะบ้าเลย ตรงไหนมันเห็นวะ ไม่มี โอเค เริ่มซ่อนปืนแล้วก็ โอ้ยห่าเอ้ยแม่งศพ มึงลงมาดีๆดิ เออ ชิบหาย <laughs> โอ้กู หยิบ กาบแดงแล้วก็หยิบ นี่ขึ้นมาโอเค กดอาร์มเก็บเลยดีกว่า ทำไมไม่กด IT ให้มันหยิบวะเวน โอเคเปลี่ยนกระสุนใหม่เก็บปืน ออกไป <laughs> มายังออกมาแล้วเนี่ย แล้วมันหนีกูจะหนีไงวะ ก่อนแมป พอเดินเข้าไปในร้านแล้วก็นำเฮ้ยก็นำจริงต้องวิ่งหนีได้ไหม ทันปะวะ ได้อยู่นะ <laughs> เอาไงดีวะ โจโจ
So there you are. Let me just take your weapons.
เอา ไอเวน เอาไอหารชนเอา ชิบหายแล้วไงมันเอาปืนกันไปแล้วมันเอาปืนกันไปแล้ว ชิบหาย จบกู อ๋อไอห้องน้ำเป็นไปได้ที่เราอาจจะไอ้นี่ได้ เอาไอ ปืนไปซ่อนในห้องน้ำอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่มันก็ปีนได้นี่หว่าเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกู เฮ้ยแต่มันก็เปิดประตูไม่ได้ไม่มีกุญแจ <laughs> โถ่ โอ้กู ทำไมมันยากจังวะ ฮะ มันทำไมมันยากด้วยเอ้า
So there you are. Let me just take your weapons.
โอ้โหเอาปืนกูสองรอบเลยสุดยอด จำหน้าแล้วตบความ โอเค เราจะเกิดก็ต้องเกิด ฮัลโหล ไหนกุญแจกู ยังไม่ให้กุญแจกูเลยทำเลย
Before we continue, I need a little break to freshen up.
Of course. Ask the bartender for the key to the bathroom.
แล้ว กูจะแอคมันยังไงอะ <laughs> มันไม่มีอะไรขึ้นให้กูชูเลย
You must be the negotiator on behalf of Li Hong, Mr.
My name is irrelevant. My aim is to handle this delicate matter to Mr. Hong's satisfaction. Before we continue, I need a little break to freshen up.
Of course. Ask the bartender for the key to the bathroom.
เออกูรู้ กูถามอยู่ ออกได้ไหม ออกแต่มันโดนยิงมาเลย อ๋อไม่โดนนะโอเค
You must be the negotiator on behalf of Li Hong, Mr.
เฮ้ย มึงคุยกันเอา
My name is irrelevant.
เอา
I need a few minutes to use the bathroom. Please excuse me.
Certainly.
เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
Bartender can supply you with a key to the restroom.
ก็มันไม่ให้กุญแจกู กูก็ต้องไปหากุญแจที่อื่น <laughs> ไปหาที่เยี่ยมที่อื่นเนี่ยเยี่ยมลงท่อกันเลย แป๊บ นี่แค่นี้ต้องมีปืนหรือเปล่าวะ ปืน ไม่มี เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยข้างบนมีปืนไหม ตรงมันตายที่ยิงมันไม่มี แต่มึงมี คาราเต้ช็อปคาราเต้ช็อปทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ปืน ไม่ใช่ <laughs> นี่มันรูท่อระบายน้ำไอ้เวน ลุง ช่วยด้วยยืมปืนหน่อย ลุงตบหัวกาดทีดิเอาปืนให้ผมที การที่ไม่มีหมัดต่อยได้เนี่ยมันยากเลยจริง โอเคคราวนี้หวังว่ามึงจะให้ เอามีดไปละเผื่อไปก่อน เว้ยเลย เพราะว่าคราวนี้มันได้กุญแจกูนะ โอ้ยสนุก สนุกมันแปลกๆ ถามคนดูสนุกไหมไม่ ดูบอกเยี่ยกูรำคาญมึงว่ะไปละเวลาก่อน ให้กุญแจกูสัก ที
Hello, sir. What can I do for you?
I need to use the bathroom.
อยู่ในบ้านตุลุม
Why, certainly, sir. Let me just get the key.
Yes, give me the key. Thank you. เข้าใกล้มันก็เครื่องแล้วเข้าใกล้มันก็เครื่องแล้วเดี๋ยวประมาณตรงนี้พอมันอยู่ตรงนี้ปั๊บลากไปเลยโอเค สวัสดีครับ ชีวิตเป็นไงบ้างฮะงานเงินเป็นไงบ้างฮะลูกเมียเป็นไงบ้างครับ มีลูกกี่คนแล้วตอนนี้มีเมียกี่คนแล้วครับ เป็นหนี้เท่าไหร่ บ้านกี่หลังครับรถกี่คันครับ ปืนกี่กระบอกครับ ไม่ตอบเลยอะไรวะถูก ก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อเป็นคำเป็น advice เป็นสิ่งแนะนำอะไรเงี้ยไม่ตอบนี่ผมเคืองนะบอกตรง ไม่ตอบใช่ไหมไม่ตอบไหม มึงชิบหาย เวน กูบอกมึงแล้วไง ลองปีนเป็นหลังร้าน อาจจะไม่ต้องคุยอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ สูบบุหรี่นิดหน่อยแค่นี้ มองเดี๋ยวตบความ <laughs> เดี๋ยวตบเบเล่หลุด โอเคปีน โอเคจากนั้นก็ เอดรอป กดแล้วดรอปวะ F ดรอปเหรียญนี่ไว้ตรงนี้ ไว้นี้ จากนั้นก็หยิบ ปืนขึ้นมา เก็บโอเค <laughs> ไม่ต้องคุยยิงแม่งทิ้งเลยเอ้ยเดี๋ยววะโอเคนี่ ไปชุดกลับก่อนเผื่อมันสงสัย ปึ๊บ โอเคไม่เป็นไรจบแล้วภารกิจ <laughs> โลนซ่ารอดอีกแล้ว ตำนานจริงๆเจ้าคนนี้ อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นครับ มีคนตาย โอ้ไม่น่าเลย ไม่น่าจริง บอกแล้วอย่าไปคดโกงใครเห็นไหมเป็นเงี้ย ถ้าแต่เป็นกฎหมายไงเป็นคนดีไม่ชอบไงมันก็เลยต้องตาย เคลียร์ปะ อ้าว อ้าวก็กูวางแล้วอะ เฮ้ยเหรียญไอเหรียญเวนนั่นวางแล้วนะ ชิบหาย <laughs> ชิบหายกู โอ้ยหน้าที่ ไหนวะ ไอเหรียญเอ้าอยู่ไหนอะ ไม่อยู่ที่ตัวเอ้าอยู่ไหนวะ จะไม่จะบอกแล้วเริ่มเล่นใหม่อีกแล้ว <laughs> อะไรวะ เอ้าสวัสดีสวัสดี ผมมาหาเหรียญแล้ว ผมมาหาแต่ตังค์ที่ฝ่ายที่ไหนวะ เอ้า โอ้ my god again อะไรเลย โอ้ย เอเหรียญเวนเอเหรียญประสบเอเวนกันไร มึง ทาคุณชิบหายพวกมึง นี่มึงโง่หรือแกโง่ คนดูคงจะคิดสงสัย เออกูโง่ไอ้ เหรียญนั้นเขาวางแล้วมันทะลุกำแพงไปหรอวะ เฉียเหรียญมันละลายทะลุกำแพงติดกับไปกำแพงเลย แจปั๊บไขปุ๊บ ปืนคงไม่ต้องใช้ ใช้อันนี้แหละ F ดโอ เค ปืนหน้าต่าง แต่ปืนหน้าต่างไม่มีใครสงสัยนะขนาดมียิงกันในร้านก็ยังไม่มีใครสงสัย ก็โอเค ตึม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  เพลงมากระรุนจิบหาย เป็น เอาไอ้ เนี่ยบอกว่ามึงไม่สนใจ คนปีนรั้วไง เหยียดคกสักกระเบือ เดินเรือรบ เออกูไม่เป็นละไม่เป็นกูเข็ดละ กูเข็ดละกูไม่เอาละ เออไม่ต้องเกาะมึงไม่ต้องเกาะ <laughs> มึงตกมาเลยไม่ต้องเกาะ ขอเหรียญเวนมา ชุดมึงด้วย พี่พาย
So there you are. Let me just take your weapons.
เออเอาไปเลย ไม่แคร์แล้ว
Please excuse me for a minute. I have to go wash my hands.
<laughs> แต่ไม่รู้ไอ้สีน้ำเงินมันตายเปล่าแต่ว่าไอ้นั่นตายแน่ตัวหลักตายแน่ วายละกูไม่อยู่ละเฮ้ยลืมวางเหรียญเชื่อลืมไป ไม่เป็นไรสงสัยไม่เป็นไรนั่งสงสัยครับ ยืนสูบบุหรี่เฉยไม่มีอะไร โอเค เนี่ยอยู่นี่นะ อย่าออกไปไหนด้วย เสร็จ อุ้ย พอดีนะไอ้ห่าที่เพิ่งเดินมาพอดีเลยโอ้เกือบ สีเงินตายปะ ไม่ตายไม่ตายเฮ้ย สีเงิน ไม่อยู่แล้ว ไม่ตาย แต่ตำรวจมันตาย <laughs> finally ใช่ไหม complete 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 เรียบร้อย ปรบมือเลยครับสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวรีห้อง Assassinate เอาไว้ต่อใน part หน้านะครับ part นี้ยาวไปแล้วไม่ไหวแล้ว มันต้องเกินไป <laughs> โอเค หวังว่าจะสนุกนะ จริงๆ ผมสนุก happy มันเพลินดีไม่เครียดหรอก เมื่อบางคนบางคนเครียด <laughs> ดูบนเฮียเลย <laughs> ปืนมันทำไมไม่มีกระสุนโอเคบ๊ายบายครับ